พานทองเอาพานคำเนาะคุณพ่อทองหลำพานคำตั้งจิตอธิษฐานต่อยอดผ้าป่าจนล้นสายตอนนี้ขอให้เป็นบุญมากมายเป็นบุญกระจายเป็นบุญทั่วถึงเป็นบุญพึ่งแห่งทรัพย์จากนี้ไปคุณพ่อตรา
ครับครับ
นะครับคุณลาภแล้วก็คุณจักริดมายอดคุณขอให้รวยวันขอให้รวยคืนขอให้รวยทั้งยืนและรวยทั้งนั่ง
ไปส่งน้ำองค์หลวงพ่อนาคกันนะครับทุกคน คนเยอะมากนะครับ
รวยทั้งไปและโชควันนี้จากดวงที่ดีอยู่แล้วขอให้เป็นดวงล้นเป็นกุศลมหาศาลเปลี่ยนจากดวงที่ดีเป็นวิถีแห่งเศรษฐีในวันต่อไปลูกรวยรวยรวยเจริญเจริญด้วยนะครับติดทรัพย์ท่านดูได้เลยเนาะขอให้สูงสูงขึ้นพี่น้องจะได้เห็นบุญนะครับ
อันนี้คือองค์หลวงพ่อนาคนะครับทุกคน
เอามาเลยนะครับตอนนี้สายไหนเสียบส่งนะครับ
นี่นะครับ
ตอนนี้นะครับท่านอาจารย์อามไปดีมาดีไปรวยมารวยช่วยให้สมหวังสาธุสาธุด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยนะหนูเด้อเที่ยวอย่างมีความสุขและสนุกอย่างมีสาระเกิดแต่โชคลาภจะประกอบหน้าที่การงานจริงเกิดโชคเกิดทรัพย์เปลี่ยนจากดวงธรรมดาเป็นดวงเศรษฐีในเร็ววันนะสาธุสาธุอนุโมทามิด้วยหลานน้อยก็ขอให้เป็นชาติบุตรร่ำรวยร่ำรวยลูกตอนนี้สายพิเศษช่วงสายเนี่ยเป็นที่น่าชื่นใจแดงทั้งสายนะครับไม่มีสีอื่นมาปนเลย เป็นโรงงานขนมความสดใสให้แก่ทางร้านขนมปังแซนด์วิชปอมแปมโดยคุณทองสุดาและคุณผู้วันประจำเป็น
คนหลายคักพี่น้องคนหลายหลาย เดี๋ยวผมพายางเนาะพี่น้อง
ประเสริฐเกิด
พายาง
ร่ำรวยเด้อผลิตหลายเท่าไหร่มากเท่าไหร่ก็ขอให้ขายหมด
พายางพายาง
แล้วก็ขอให้โรงงานประจำเป็นทรัพย์ทุกวันเด้อรวยตั้งแต่วันนี้ก็รวยตลอดปีตลอดไป
พายาง พูดนะ
กิจการ
คนหลายคักพี่น้อง
ประเสริฐเกิดโชคลาภ ขนมปังแซนด์วิชของแปมโดยแปมทุกวันประจำไว้600 บาทขอให้เป็นดวงดีเป็นดวงเศรษฐี
คนเยอะมากนะครับทุกคน วัดหลวงพ่อนาคนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมพาเดิน เที่ยวสงกรานต์นะครับ ในวัดหลวงพ่อนาคเนาะโอ้ลอตเตอรี่ก็หลายพี่น้อง บรรยากาศนะครับ ทุกคนวัดหลวงพ่อนาคอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ คนหลายหลายพี่น้อง คนหลายครับ เดี๋ยวพายางเที่ยววัดเนาะทำบุญเสร็จแล้วก็ได้เนาะ
ไฟของเราไม่เหมือนใครนะครับเจดีย์เจดีย์เดียวนะครับ
โอ้เจดีย์ทรายพี่น้อง เจดีย์ทรายเนาะทำบุญเจดีย์ทราย
จัดเจดีย์ให้เป็นรูปเจดีย์แล้วนะครับเป็นกองทรายให้เป็นรูปเจดีย์แล้วก็ญาติโยมก็ สาธุชนทุกท่านนะครับ สามารถที่จะ บูชาธงเพื่อชำระหนี้สงฆ์ได้นะครับ เป็นการบูชาทรายนะครับและเชิญเลยนะครับ ทุกท่าน ท่านที่สรงน้ำองค์พระหลวงพ่อนาคเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าพิธีสวดมนต์สะเดาะเคราะห์
พี่น้องเลือกเอาเด้อ สิมาฝั่งสวรรค์หรือว่าจะไปฝั่งนรกเนาะ แต่ว่านรกก็จะหมู่หลายเด้ สวรรค์ก็จะน้อยแน่จักหน่อยนะทุกคน เห็นไหม นรก นรกนะเนี่ย นรก เห็นไหม นรก อันนี้คือสวรรค์นะทุกคน เห็นไหม มันก็จะแบบ เนาะ อันนี้น่าจะเป็นต้นนารีผลนะทุกคน โอ้ อ๋อ ของกินเยอะมากทุกคน มาวัดแต่ของกินเยอะมาก ของกินเยอะสุดๆ เลย ดูดิ มีแต่ของกินล้วนๆ เลยอะ โอ้โห ของกินเยอะมาก โอ้โห ของกินหลายเนาะ พี่น้อง ของกินหลายหลาย ต้นคูน
เห็นรถไหม เห็นว่าสมุนไพรชนิดใดตรงกับโรคที่ท่านเป็น หรือคนใกล้ชิดเป็นนะครับ รับเอาไปต้มไปกินดู
โอ้ย ตรงนี้เย็นดีทุกคน ตรงนี้เย็นมากเลย คนหลายคักอยู่พี่น้อง คนมาให้อาหารปลาเนาะ มาให้อาหารปลานะ
จริงๆ เพิ่นก็เอานั่นครอบไว้นี่ อันที่ว่าคนลักไปแล้ว อันเอาไปบ่ได้ เอาขึ้นมาส่ง
โอ้ สวยงาม ทุกคน สวยมากเลยด้านในนะครับ สวยงามมากทุกคน เข้ามาข้างในแล้วเย็นเนาะ เย็น เย็นสบายมากเลย สวยมากทุกคน เป็นเสากระจกนะครับทุกคน สวยงามมาก